สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในกับในเกม Black Clover Mobile อีกแล้วนะครับหรือว่า Light Cover Light Cover สั้นทุย Black Cover Light of the Wizard King กูไปเอาเวลาจำชื่อเป็นยาวๆจากไหนวะเนี่ย นะครับวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดทีมขาประจำของผมนะครับในการเอาไว้ใช้ลงคอนเทนต์ต่างๆนะครับคือเอาง่ายๆนะคือช่องอื่นเนี่ยแม่งทำไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่ช่องกูเนี่ยยังไม่ทำเลยนะครับก็คือเอาจริงเนี่ยผมยังไม่ได้เคลียร์ เนื้อเรื่องจนหมดเลยนะคือ เวลอ่ะคือเอาง่ายๆนะผมเป็นคนที่แบบว่าอัพแบบอัพไปทั่วนะครับอืมก็คือแบบเวลาได้เวลได้อะไร อี เอ็กซ์ พี อะไรมาเนี่ยกูก็อัพไปทั่วเลยครับอัพตัวนู้นทีตัวนั้นทีได้ตัวใหม่มาผมก็ยัดตัวนู้นทีตัวนั้นทีตัวนี้ทีมันเลยไม่ตันสักตัวนะครับก็มันก็เลยแบบไปในเรื่องไม่เสร็จสักทีนะครับแต่ความจริงถ้าจะไปให้เสร็จไปได้ไหมไปได้ครับแต่ผมไม่ทำนะครับคือลีลาแก แบบเขาเรียกว่าไงอะท่าเยอะนะครับนะวันนี้นะครับก็จะ รีวิวทีมที่ผมใช้เป็นประจำนะครับส่วนทีมส่วนใหญ่ในรหัสของหลายๆคนก็คงจะเป็นทีมสีฟ้านะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าทีมสีฟ้าเนี่ยเอามาใช้เคลียร์คอนเทนต์ในช่วงแรกๆได้ไวมากๆเลยนะแต่พอ มาถึงคอนเทนต์กลางๆนะครับพอสู้กับเนตรมารลวงตาอะไรเงี้ยในเนื้อเรื่องใช่ไหมที่เราต้องเคลียร์นะมันก็จะใช้บอสไอ้ลิสเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคือเราอาจจะต้องใช้สีแดงเข้ามาช่วยเข้ามาช่วยว่าสมมติเป็นคนปั้นไหน <laughs> เข้ามาช่วยนะครับก็คือเราเนี่ยปั้นสีฟ้ามาแล้วมันแพ้ทางสีเขียวเราก็อาจจะผ่านตรงนั้นเนี่ยยากหน่อยแล้วอาจจะต้องใช้เพื่อนที่แบบมีแอสตาแดงอะไรเงี้ยเออในการผ่านนะครับแต่ทีมที่ผมนั้น ใช้ในตอนนี้ก็ยังใช้เป็นโลตัสยามิแล้วก็โซมารอนกับชามี่นะครับอันนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงดวงไม่ได้สูงมากคือเอาง่ายๆคือถ้าจะแบบ ทีมนี้มันยังเกือบ perfect แต่มันยังไม่ perfect ที่สุดแต่การที่จะให้ทีมนี้มัน perfect ที่สุดคือมันต้องมีมาร์ชครับมันต้องมีมาร์ชมาแทนโซมารอนเพราะว่ามันจะได้ combo กับโลตัสเนาะมันจะได้ stun ทั้งทีมนะครับประมาณนั้นเลย โอเคซึ่งวันนี้นะผมก็จะเอาทีมขาประจำของผมเนี่ยมาแนะนำในการฟาร์มด่านอุปกรณ์นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าทีมขาประจำเนี่ยของผมเนี่ย จะเอามาลงด่าน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยถ้าจะเอามาลงดันเดี่ยวๆเนี่ยมันจะผ่านแบบฝืนๆได้สุดๆเลยนะคือด่านที่สิบนะแต่ด่านอื่นๆอาจจะไม่ค่อยไหวแล้วอาด่านอย่างเงี้ยคือมันมีสีเขียวแล้วมอนเขียวนี่ตีแรงมากครับตีแบบโซมารอนผมนี่โดนกระแทกหน้าทีเดียวนี่ร่วงเลยนะครับ มันแรงขนาดนี้จริงๆนะฮะไอหมูปงหมูป่าพวกนี้นี่คืออาจจะต้องแบบปั้นทางแบบปั้นพวกสีชนะทางมันจริงอะอย่างเงี้ยมอนในด่านเนี้ยมีสีอะไรมีสีเขียวสีแดงเราอาจจะต้องใช้เป็นสีฟ้ากับสีแดงอะไรเงี้ยในทีมเรานะครับประมาณนั้นเพื่อเพื่อที่จะแบบ ให้รับ damage พวกมอนอะไรเงี้ยเออได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเอาทีมสีฟ้าล้วนไปเนี่ยมันอาจจะชนะสีแดงก็จริงครับแต่มันโดนสีเขียวขวิดแป๊บเดียวตายเลยนะครับ จริงๆนะครับมันแบบมอนในด่านอ่า อี เอ็กซ์ พี นี่คือมันแรงมากนะครับแต่ด่าน dungeon dungeon คือมันจะไม่มีมอนสีอื่นมาผสม เวลาเราจัดทีมเนี่ยเราก็จะจัดได้แบบเขาเรียกว่าไงอะ เจาะเป้าหมายของทีมเราได้ง่ายนะอะอย่างเงี้ยดันสีแดงใช่ไหมมันก็จะมีแต่มอนแดงไปเต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่มีมอนสีอื่นเลยนะครับมีแต่มอนแดง ซึ่งเวลาเราจะแบบผ่านด่านเงี้ยให้ได้ง่ายๆนะครับเราก็ต้องใช้ทีมสีฟ้าใช่ไหมเออมันก็จะเป็นทีมประจำที่ผมใช้นะครับผมคือเอาง่ายๆนะผมแนะนำเลยนะว่าทีมนี้เนี่ยควรที่จะแบบท่านผู้ชมทุกคนควรปั้นนะครับเป็นแบบควรมีนะอ่ะอย่างเช่นตอนเนี้ยอ่าซีซั่นหนึ่งอาจจะหายไปแล้วนะครับอ่าถ้าจะเป็นตัว damage ก็อาจจะเป็นแบบ อ่าตัวอื่นแทนยามิอะไรพวกนี้แต่ไอพวกสามตัวเนี้ยโลตัสโซมาลอนชามี่ไอโลตัสนี่มันรีหาได้อยู่แล้วช่วง ยี่สิบ roll แรกที่เกมมันให้สุ่มนะครับก็สามารถรีหาจนกว่าจะได้โลตัสนะครับอืมประมาณนั้น ซึ่งมันสามารถชนะพวก ด่าน dungeon ที่มีพลังมากกว่าอย่างเช่นด่านสิบเอ็ดอย่างเงี้ยก็ผ่านนะครับเออถึงถึงแม้พลังมันจะกำหนดไว้ว่าแสนห้านะครับแต่ผมพลังแค่แสนสามมันก็ยังผ่านได้อยู่นะครับประมาณนั้น แต่ถ้าสมมติถ้าท่านผู้ชมถามว่า ถ้าสมมติถ้าท่านผู้ชมเนี่ยจะจัดทีมตามผมเลย ทีมตามนี้เลยแต่ไม่มียามิมีเอาใช้ตัวอะไรแทนได้บ้างนะครับใช้ไอ้ตัวนี้เลยพี่โนพี่โนเอลนะครับโซลิสใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับคือมันเป็น damage ที่แบบว่าใช้พอใช้แทนยามิได้แต่มันอาจจะไม่ได้แรงขนาดเข้าขั้นยามิอะไรประมาณนั้นนะครับอืมใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ตัว heal นะครับผมรู้สึกว่าชามี่เนี่ยเป็นตัวที่ มันมันน่าจะต้องมีนะเป็นตัวแบบสาย heal สีฟ้าคือผมไม่แบบผมไม่ไม่รู้จะเอาตัวสายสีฟ้ามาอะไรมา heal เหมือนกันนะคือชามี่มันตีธรรมดาแล้วมันแบบมีโอกาส heal ทั้งทีมนะครับซึ่งมันใช้ได้ดีสุดๆแล้วนะครับคือเอาง่ายๆคือมันแบบมันมันของมันควรมีนะครับอืมโซมาลอน อันนี้คือเป็นแท้งสีฟ้านะครับจะใช้โซมาลอนก็ได้มาร์ชก็ได้นะครับส่วนตัวอื่นผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าโซมาลอนเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับคือท่านผู้ชมเนี่ยมันคงไม่ดวงแย่แบบขนาดที่ว่าแบบสุ่มแล้วมันไม่ได้ เอส อาร์ โซมาลอนอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าดวงแย่แบบไม่ออกจริงๆเลยคือแบบ เอส เอส อาร์ ออกหมดแล้วแต่ไม่ได้โซมาลอนสักทีใช้เซเก้เลยครับ <laughs> ผมไม่ได้กวนตีนนะเว้ยใช้เซเก้ได้นะเว้ยเออประมาณนั้นนะครับแต่เดี๋ยวผมกดให้ดูเซกงเซเก้โอเค เซเก้เนี่ยมันจะอารมณ์แบบว่า อารมณ์ประมาณคลาวอืมใช่นะครับอารมณ์ประมาณคลาวสีเขียวเลยคือไม่มีตัวไหนก็ใช้เซเก้ได้ skill ของเซเก้นี่คือมันมีอะไร มันเพิ่ม buff อ่ามันเพิ่ม def ให้ตัวเองนะครับนี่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 เพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ยั่วยุนะครับซึ่งแล้วก็มี ulti ที่ลดความเสียหายลงด้วยนะครับเนี่ยมันมันจะมีประโยชน์ตรงนี้เลยครับคือถ้าสมมติว่าถ้าไม่มีโซมาลอนใช้เซเก้แทนได้นะครับประมาณนี้ส่วนโลตัส ผมไม่รู้เลยนะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาผมไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวอะไรแทนโลตัสดีเพราะว่ามันมันลด speed มอนได้ดีนะครับแถมมันแบบ damage หมู่แรงมากนะครับ skill หนึ่งก็ แบบตีหมู่ตีแรงด้วยนะครับประมาณนี้เป็นตัวแบบแบกโคตรดีเลยนะพอแบบเอาง่ายๆนะเป็นตัว damage ที่ แทบจะ must have พอๆชามี่เลยไหมก็ก็ไม่ขนาดนั้นอาจจะมีตัวที่ดีกว่านะครับถ้าแต่ผมไม่มีนะครับ <laughs> คือเอาง่ายๆนะ ถ้าสมมติถ้ารีไม่ได้โลตัสเนี่ยแล้วก็รีเปลี่ยนรหัสใหม่เลยครับแล้วก็ไปรียี่สิบรอบใหม่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ดวงแย่ถึงขั้นที่แบบว่าสุ่มมาแล้วไม่ได้โลตัสเลยอะไรคงก็คงไม่ใช่นะครับ เออมันก็คงจะไหวอยู่นะครับมาแต่ผมลองแบบ auto auto ที่ผมจัดไว้จะเป็นประมาณนี้ จะให้ยามิเปิด turn มาด้วยใช้ skill สองนะครับแล้วพอพอรอบสองของยามิเนี่ยผมก็จะให้ใช้ ulti นะครับมันจะได้เอ่อเรียงเรียงกันไปประมาณนั้นโลตัสผมให้เปิดมาแล้วใช้ skill ulti เลยนะครับแล้วมันจะใช้อะไร skill อะไรที่เหลือก็แล้วแต่มันเลยโลตัสผมไม่ได้ fix ว่ามันต้องแบบ skill หนึ่งตลอดตลอดอันนั้นผมไม่ได้ fix นะครับโซมาลอน ผมให้ออก skill สองกับ skill หนึ่งนะครับส่วนชามี่ผมให้ออก skill หนึ่งกับ skill สองนะครับเพราะว่าให้โซมาลอนเนี่ยมันดูดตีนนะครับ <laughs> ให้โซมาลอนมันดูดตีนเพราะว่า ชามี่เนี่ยเป็นตัวที่ฮิวแรงตาม damage เวทนะครับซึ่งการที่เราจะปั้นชามี่เนี่ยไม่ต้องไปใส่อึดให้มันยืนนานนะครับสายฮิวไม่ต้องนะครับคือผมเนี่ยคือเรามีตัวยั่วยุอยู่แล้วเราก็เอาทำตัวฮิวให้มันฮิวแรงๆนะครับก็คือเอาชามี่เนี่ยไปยัดดัมยัด damage เวทใส่นะครับคือบอกเลยว่าฮิวแบบทีเป็นหมื่นนะครับอืมอ่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูไม่รู้จะไหวหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมลองปล่อย auto ดูก่อนนะ โอเคแสนห้ากับแสนสามครับแต่บอกเลยว่าเราชนะทางบอลเราอาจจะได้เปรียบมากกว่ามอนนะโอเคมาเริ่ม turn แล้ว แล้วโลตัสผมเปิดไปก่อนเลยลมควันฝับเข้าให้หมื่นหก มาอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ยามีผมปาดเข้าไปสี่หมื่นหกเนี่ยครับนี่คือความเทพเก่งเทพเมพขิงของสาย attacker นะครับ <laughs> มันเป็นตัว damage มันก็ต้อง damage แรงประมาณนี้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวดูชามี่ผมตีธรรมดาแป๊ะแป๊ะฮิวทั้งทีมครับแล้วโซมอลอนเด้งมาหมื่นเจ็ดนะครับบวกกับอีกสี่พันประมาณเท่าไหร่เป็นสองหมื่นหนึ่งนะเออโอ้โหอือหือแล้วโซมอลอนตบเข้าไป ตอนนี้ก็ชามี่นะครับ skill สองมาฮิวแปะเข้าให้ถ้าถ้าสมมุติว่าท่านท่านผู้ชมคิดว่าชามี่เนี่ยฮิวแรงพอแล้วเนี่ยก็ตั้งค่าแต่ skill หนึ่งไว้เลยอย่างเดียวก็ได้นะครับให้มันตีไปด้วยแล้วมันจะได้มีโอกาสฮิวทั้งทีมเนาะ ยามีปาดเข้าไปสองหมื่นเก้าเอ้ยสองหมื่นหก แล้วโซมอลอนเราก็ยั่วตีนไปพลางๆนะครับ มาชามี่ผมฮิวแรงจัดอือหือเด้งทั้งทีมคือสังเกตได้ว่าสีฟ้ามันชนะสีแดงใช่ไหมแล้วมันเต็มหลอดตลอดเวลานะครับ <laughs> บอกเลยไม่ลดแน่นอนเพราะมันตีแต่โซมอลอนแล้วมีชามี่เนี่ยที่ฮิวให้โซมอลอนเรื่อยๆนะครับก็บอกเลยว่าแทบจะไม่ตายกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะตบเข้าไปแล้วชามี่ได้ได้ลงอีกแล้วอุ้ยโอ้โหมันแย่ง turn เราเฮ้ยมาชามี่ฮิวแทงเข้าไป buff สามหมื่นหนึ่งครับเนี่ยเต็มหลอดอีกแล้วนะครับคือถ้าเราปั้นตัวฮิวแรงเราก็ทำอะไรสบายๆนะครับเอายามี ulti มา flick เข้าไปปื้มสองหมื่นสี่ ตัวเดียวจุกๆอะ อ่ะชนะทางเราก็ปาดเข้าไปบึ๊บสองหมื่นแปดปิดกั้นการฮิวด้วยมันก็ตีแทงตาม step ครับเอาบอกแล้วนะว่าทีมเนี้ย คือถ้าปั้นมาลงสบายนะครับเอาง่ายๆนะถ้ามียามีกับโลตัสเนี่ยหรือว่าเอาง่ายๆนะมีแบบมีโลตัสกับชามี่อ่ะอันนี้แค่นี้ก็เริ่มก็สบายแล้วนะครับแล้วก็หาแทงสักตัวมาดูดตีนแล้วก็เอา attacker ที่แบบเอ่อเราถ้าสมมติถ้าทีมเนี้ยผมแนะนำนะถ้าจะปั้นเนี่ยถ้าจะยัด item ก่อนเนี่ยผมยัดให้โลตัสกับยามีก่อนดีกว่าเอ้ยตัวแทงผมตายโอ้โหมันอึดไม่พอไม่เป็นไรชามี่ฮิวเข้าไป แล้วโลตัสผมได้เปิดอยู่ไป skill เข้าไป ulti บึ้ม มันตายแล้วตัวหนึ่งหมด turn แล้วโอเคเอ้ามึงไม่ฟันตัวซ้ายเหรอเฮ้ยยามิโอ้โห นี่ไงโอเคเดี๋ยวชาพี่ผมเก็บงานได้อยู่ผ่านอยู่ผ่านอยู่โอเคยามีผมยังไม่ตายแล้วแปะเขาให้โอเค ดันดันเวลสิบเอ็ดก็ชั้นสิบเอ็ดก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับช่วงนี้หลายคนเขาน่าจะฟาร์มชั้นสิบห้ากันหมดแล้วนะแต่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มทีมสีฟ้ายังไงตอนนี้ก็ซีซั่นหนึ่งก็น่าจะใกล้หมดเต็มทีแล้วพอมันหมดท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ทันไม่ได้แบบไม่ได้มีโอกาสทำทีมสีฟ้าให้มันเก่งๆเหมือนแบบเอ่อช่วงที่ผู้เล่นซีซั่นหนึ่งเขาเริ่มเล่นใช่ไหมเอออาจจะแบบหาตัวอย่างยามิไม่ได้มาแบกอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะใช้เป็นเอ่อพี่ของโนเอลอะไรอย่างงี้มาได้นะครับทำทีมรูปแบบคล้ายๆผมก็ได้ประมาณนี้นะครับมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเล่นง่ายมากมากนั่นเองครับโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับ
I am the storm that is approaching.